Good morning ทุกคน ตอนวันนี้หน้าแบบหน้าสดมากนะคะ เพราะว่าเราจะมาสปากันนะคะ เป็นสปาระดับ 5 ดาวนะ ชื่อที่โรงแรม Waldorf Astoria นะคะ ที่ Lasvegas นะ ก็จะมาดูว่าสปาที่นี่เขาเป็นยังไง วันนี้เราได้จองทำการจองสปาอันนึงเขาเรียกว่า Hammam ค่ะ เป็นการอาบน้ำแบบตุรกี ตอนนี้เราขึ้นมารอบนสปาแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวรอให้พนักงานมารับค่ะ
Your water. So to start off your spa journey, we do have a cleansing ritual. We did hand select these two essential oils that best correlate with your service today, since you are getting a hammam.
Oh, okay. Okay.
We do have the detoxifying. This one does have geranium and grapefruit. And then we have the renew with lemongrass and peppermint.
Uh-huh.
Which one would interest you?
Okay, so you have to pick one, right?
Yes.
The detox one is okay.
Detox?
This, yes.
So then what we do, we add a couple drops.
Okay.
And then what you'll do, you'll drop that white tablet into this teacup. It'll expand into a towelette, perfect way to moisturize and sanitize your hands.
Okay.
And then your host will be able to tell you to take you downstairs.
All right. Thank you.
Enjoy.
Yes. พนักงานบอกว่าให้เราเอาก้อนขาวๆนี้ใส่ลงไปในถ้วยนี้นะคะ ซึ่งเขาจะมีน้ำอุ่นอยู่ แล้วก็เดี๋ยวมันจะออกมาเป็นผ้าเอาไว้เช็ดมือเลยจ้ะ
Go this way. So just be here whenever you're ready.
อือฮะตอนนี้นะคะเราก็มานอนรอ เมื่อกี้เขาแบบไม่ให้เอากล้องเข้า <laughs> เราเลยเอาโทรศัพท์มาแทนจ้า ก็นอนรอนะคะที่จะทำสปา Hammam นะคะ ก็คือเป็นสปาที่เขาจะขัดตัวให้เราแบบอาบน้ำให้เราอ่าฮะ ก็เป็นของตุรกีนะ น่าจะเมื่อกี้เข้ามานะคะ ก็มีการต้อนรับก็ให้เลือกว่าจะดื่มน้ำอะไร มีชา มีน้ำเปล่า แล้วก็มีแชมเปญด้วย ก็พอดื่มน้ำเสร็จเขาก็จะให้เราเช็ดมือ เขาจะมีผ้าเช็ดมือให้ แล้วก็มีกลิ่น เหมือนให้มันหอมๆอะให้เราเลือกว่าชอบกลิ่นไหน โอเคค่ะ พอเข้ามาถึงเนี่ยพนักงานเขาก็จะอธิบายนะคะว่าให้เราเตรียมตัวยังไงบ้างนะคะ ตอนนี้ทุกคนเราอยู่ในห้อง steam room ก็คือเขาบอกว่าจะให้เราเนี่ย แก้ผ้า ก่อนแล้วก็ อยู่ในนี้ 15 นาทีก่อน แล้วก็ลงไปนอน แล้วเดี๋ยวเขาเนี่ยจะเข้ามาอาบน้ำให้เรา ก็จะมีผ้าปิดให้ ก็คือผ้าที่ปูอยู่ตรงนี้นะทุกคน พอครบ 15 นาทีเนี่ยเขาให้เราลงไปนอน แล้วก็เอามาปิดตัวเราไว้นะ steam room เนี่ยมันจะไม่เหมือนกับซาวน่าทุกคน steam room มันจะมีไอน้ำพ่นพ่นพ่นออกมา แต่ถ้าซาวน่าเนี่ยมันจะแห้งๆ เราก็ขอเดินสำรวจห้องกันหน่อยนะ เขาก็จะมีอุปกรณ์ต่างๆนะที่เขาใช้ในการจะมาทำ Hammam ให้เราวันนี้เนาะ ก็ มีทั้งน้ำอุ่น น้ำเย็นนะ แล้วก็มีน้ำสำหรับให้เราดื่มอีกด้วย เป็นน้ำขวดนี้ พอเราอยู่ครบ 15 นาทีแล้วเนี่ย เราก็มานอนรอนะ ทุกคนเราแก้ผ้า แล้วก็ มีผ้าปิดตามที่เขาบอกไว้เลย แล้วพนักงานเนี่ยเขาก็จะมาเคาะประตูว่าพร้อมไหม แล้วเขาก็จะเข้ามานะ ถ้าถามว่าจริงๆกลัวโป๊ไหมเขินไหม จริงๆก็กลัวนะ แล้วก็เขินมากด้วย แต่ว่าพนักงานที่เนี่ยเขาแบบ professional มากเลยคือเขาจะ ไม่ทำให้เราโป๊เลย คือเขาจะมีผ้าในการปิด มีวิธีการปิดที่มันไม่โป๊อะแล้วก็แบบช่วงขาช่วงอะไรอย่างเงี้ยเขาจะเหน็บผ้าไว้อย่างดีมาก ขั้นตอนนี้นะทุกคนเขาก็จะใช้สบู่ มาขัดตัวเราเลยเขาใส่ถุงมือนะถุงมือเนี่ยก็ไม่ได้ให้ความรู้สึกว่าเจ็บแสบอะไรนะทุกคนมันก็จะนุ่มๆหน่อยแต่จะมีความสากนิดๆเหมือนตัวเราได้ขัด ก็จริงๆแล้วเราสามารถบอกเขาได้นะว่าตรงไหนเราอยากให้เขาเน้นเป็นพิเศษไหมหรือว่าตรงไหนไม่ต้องมาขัดเรานะอะไรอย่างเงี้ยอย่างหน้าอกเนี่ยเราก็บอกว่าไม่ต้องมาขัดก็คือขัดเฉพาะตรงที่ผ้ามันเปิดไว้อยู่นะ ขั้นตอนนี้นะเรารู้สึกว่ามันสนุกมากนะทุกคน คือเขาก็จะมีอุปกรณ์เป็นถุงอย่างเงี้ยทำให้มันเป็นฟองแล้วเราก็ไม่รู้เหมือนกันใช้หลักการเหมือนกับว่ามีอากาศเข้าไปข้างในแล้วก็บีบออกมา ฟองเยอะมากๆ แล้วก็เอามาลงไว้บนตัวทั่วตัวเราเลยนะทุกคนทั้งข้างหน้าข้างหลังเลย นี่เราน่าจะนอนคว่ำอยู่นะตอน พอเขาเอาฟองมาแบบ cover เราทั่วตัวทุกคนเขาก็จะขัดด้วยนะ ไม่ได้แค่แบบเอาฟองให้บนตัวเราอย่างเดียวนะเขาก็จะขัดตัวเราด้วยฟองนี้แหละ บอกเลยว่าระหว่างที่เขาขัดเนี่ยทุกคนเพลินมากๆเลยเพราะว่าผ้าอันเนี้ยมันจะนุ่มๆหน่อยแล้วก็ฟองมันเยอะๆอะคือนอนแล้วแบบเพลินสุดๆ พอเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะให้เราลุกขึ้นมานั่งนะทุกคนจริงๆมีผ้าปิดไว้นะมันไม่ได้โป๊ทุกคนแต่แค่เซ็นเซอร์ไว้ก่อน <laughs> เผื่อมันไม่เหมาะสมนะแล้วสุดท้ายเนี้ยน้ำที่เขาราดอยู่ทุกคนมันเป็นน้ำเย็นแบบเย็นจัดเลยนะทุกคนโอ้โห แบบสดชื่นมากๆ ทีนี้พอเราทำทรีทเมนต์ฮัมมัมเสร็จนะทุกคนเขาก็จะมาส่งเราสปาด้านนอกนะซึ่งตรงนี้นะเราสามารถใช้พื้นที่บริเวณนี้ได้ตลอดทั้งวันจนสปาปิดเลยทุกคน ตรงส่วนนี้นะเขาก็มีแชมเปญเสิร์ฟให้เราด้วยนะ แล้วก็จริงๆเราสามารถเลือกเครื่องดื่มอะไรก็ได้เลย แล้วเขาก็ยังมีบ่อจากุซซี่นะทุกคนก็คือจะเป็นบ่อที่มีน้ำเหมือนเป็นน้ำพุพุ่งออกมาอย่างเงี้ยให้เราลงไปแช่นะ เราก็ต้องเตรียมชุดว่ายน้ำไปด้วย ปกติแล้วเนี่ยคือใครที่มาใช้สปาเนี่ยก็สามารถมาเล่นที่นี่ได้ แต่วันนั้นโชคดีที่สปามันไม่ค่อยมีคนนะ มันเลยเหมือนเป็น private เลยทุกคน เราก็เล่นอยู่คนเดียวเลย อันนี้เป็นห้อง shower ทุกคนก็คือข้างบนเนี่ยมันจะมีน้ำลงมา ซึ่งความสนุกของมันก็คือมันมีจอมอนิเตอร์ให้เราเลือก ซึ่งเมนูแต่ละอันนะทุกคนมันก็จะมีอุณหภูมิของน้ำที่ต่างกัน ความแรงความเร็วลักษณะของฝอยน้ำที่ออกมาเนี่ยไม่เหมือนกันเลยทุกคนสนุกมาก ส่วน area ตรงนี้ทุกคนมันจะเป็นที่นอนที่แบบเนี่ยมันเป็นหินแบบเนี้ยแต่มันอุ่นทุกคนมันเป็นหินอุ่น คือนอนแล้วคือผ่อนคลายสบายมากนะ แล้วก็เขาก็มีกาแฟให้เราสามารถสั่งกาแฟได้ก็มานอนจิบชิลๆนอนดูวิวอย่างเงี้ยทุกคน โอเค เราก็ใช้เวลาอยู่ในสปานี้เต็มที่มากแล้วนะทุกคนถึงเวลากลับบ้านนะ เราก็สามารถอาบน้ำสระผม เขามีอุปกรณ์ทุกอย่างเลยให้นี่ รวมถึงมีไดร์เป่าผมกับที่หนีบผมให้ด้วยจ้า สรุปนะทุกคนที่เราไปใช้บริการ Hammam มาเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะมันก็คือ relax ดีนะทุกคน แต่ เทียบถึงมูลค่าที่เราเสียเงินไปอ่ะ คืออย่างทรีทเมนต์ Hammam อันนี้นะ ค่าบริการนะคะ อยู่ที่ 190 ดอลต่อชั่วโมง แต่ว่าที่อเมริกาเนาะมันต้องบวก tax แล้วก็บวกทิปอีก รวมๆแล้วเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 230 ดอลลาร์ ซึ่ง 230 ดอลลาร์ทั้งคูณเป็นเงินไทยจะอยู่ที่ประมาณ 8-9 พันนะทุกคน ต่อ 1 ชั่วโมงที่เราไปนอนให้เขาอาบน้ำให้ให้เขาขัดให้มานะ ที่สปาที่เนี้ยของ Waldorf Astoria เนี่ยเขาให้เราอ่ะใช้โซนสปา คือโซนที่มี Jacuzzi โซนที่มีแบบ rain shower โซนที่มีหินอุ่นที่เราแบบไปนั่งจิบแชมเปญกันตรงนั้น ให้เราใช้ได้ตลอดทั้งวันเลยจนเขาปิด ถ้าเราใช้บริการอย่างใดอย่างหนึ่งของเขา ไม่ว่าคุณจะไปนวด คุณจะไปสครับขัดผิว หรือว่าคุณจะไปทำเล็บทำผมอะไรอย่างเงี้ย คือที่สปาซาลอนที่นะเราสามารถอยู่ในนั้นได้ทั้งวันนะคะ ถ้าเราเลือกใช้บริการเขาได้อย่างใดอย่างหนึ่ง แต่ถึงแม้อยู่ได้ทั้งวันก็เถอะ วันหนึ่งอะถ้า230 ดอลน่ะ มันก็ค่อนข้างสูงอยู่เหมือนกัน ถ้าเราหาเงินที่นี่เป็นคนอเมริกันนะทุกคนเขาก็นานๆทีก็เหมือนเป็นให้รางวัลตัวเองเนาะ แต่จริงๆถ้าเทียบกับเมืองไทยอะทุกคน คือราคาเนี้ยมันซื้อได้ทั้งคอร์สเลยนะ <laughs> เอาจริงๆ ซื้อแบบคอร์สนวดคอร์สสปาได้ทั้งคอร์สเลยอะแบบ10 ครั้ง 5 ครั้งอะไรอย่างเงี้ย ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่แปลกใหม่ดีนะคะ แล้วก็มันตอนที่ทำรู้สึกยังไง ก็รู้สึกมันก็เขินๆนิดนึงเนาะ เพราะแบบเหมือนเราไปนอนเฉยๆแล้วให้เขาขัดตัวให้อะไรอย่างเงี้ย แต่ก็เขาก็มีความ professional นะคะ ในการปิดไม่ให้เราโป๊อะไรอย่างเงี้ย ก็มันก็รู้สึกสบายดี ตัวตอนที่แบบเขาเอาฟองมาแบบลงที่ตัวเราอะมันก็แปลกดีว่ามันเป็นความรู้สึกเหมือนแบบเราได้เล่น bubble อะแล้วเวลาเขาโยนน้ำเงี้ย คือน้ำมันจะแบบเหมือนหล่นใส่เราอะมันก็จะมี feeling แบบเหมือนโดนนวดไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย ก็ผ่อนคลายนิดนึงนะคะ แต่ว่าเราจะมาเฉลยนะคะ ก็คือจริงๆที่แบบไปทำทรีทเมนต์อันนี้มาเนี่ย เราไม่ได้เสียตังค์นะจ๊ะ คือเราไปทำฟรี <laughs> เราไม่กล้าไปทำ เพราะว่าจริงๆแล้วพี่ชนเนี่ยนะ เขาทำงานอยู่ในนั้น แล้วคือวันนั้นเขาไป training พอเขาไป training เนี่ย เขาก็ต้องการหุ่นใช่ไหมแบบหุ่นให้เขาในการทำอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งก็เป็นเรานั่นเอง แล้ว <laughs> ก็คือคนที่อาบให้เราก็คือแฟนเราเอง <laughs> ก็เป็นประสบการณ์ที่ดีนะ ไม่รู้เมืองไทยมีหรือเปล่านะ เพราะมันเป็นของประเทศตุรกี ถ้าเกิดใครมีโอกาสได้ลองไปแบบใช้บริการที่ไหนอ่ะ ก็มาคอมเมนต์กันไว้ได้นะ ว่ามันเป็นยังไง ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ วันนี้ขอบคุณมากค่ะที่เข้ามาชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้หน่อยนะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
อยากให้ Papsy Journey พาไปเปิดประสบการณ์ใหม่ๆอีก ช่วยกด subscribe กันหน่อยนะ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 